สวัสดีครับ เขาถามหาว่าทำไมบ่ออกคลิป ผมก็ออกขึ้นแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่ง ทุกคนท่องว่าเป็นวันดี เพราะวันที่ว่าทุกคนคิดว่าวันนี้กูได้แน่นอน ใช่ครับ ได้ถูกหวย ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันดีเหมือนกัน ดีอกดีใจมาก เพราะว่าฝนตกไปไหนมาได้ ดีมากเลยคือ ครับ วันนี้เป็นวันหวยออก อยากจะขอบอกสักคำว่า คำดังๆว่า ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้มีความสุขในการซื้อหวยแบบบ่ถูก ขอให้ร่ำรวยแบบบ่ถูกหวยกันทุกคน เพราะจะได้จะได้วันเนี้ยหวยออกแน่นอน บ่ย้อนสอนออกวันพุธหรือวันฮื้อหรือก่อนหน้านี้ละจานา วันนี้มาทักทายเขาถามหาเยอะมากมาย ว่าหายไปไหนละจ๊ะไอ้เบิ้ลจ้าจ๋าจ๋าจ้าจ้าจ้า มาแล้วมาแล้วมาอยู่ตรงนี้ มาหยดมาเท่าที่มีที่เฮามีอยู่คือ หกจุดห้าคูณเจ็ด เอ๋ยอย่างว่า วันนี้ก็เป็นวันที่คิดว่าน่าจะมีดีเหมือนกัน เพราะทุกๆความที่พูดออกมา กูถูกหวยแน่วันนี้ อยากบอกให้คนดีๆได้รับรู้ได้รับฟัง วันนี้บ่ฮู้เน้อเพราะว่าชุลมุนวุ่นวะวุ่นวายกันเต็มภาคกลาง อยากจะประณามไอ้หมาหมาทั้งหลายแหล่ฮึหนีไปไกลๆเพราะจะใดจะใดก็เป็นคำที่หยาบคาย ไอ้สัตว์เอ้ย วันนี้เบิ้ลมาแล้ว เบิ้ลมากับคำว่า เล่าขวัญเขาเหมือนเคย อยากจะเอ่ยว่าคนนั้นคนนี้เป็นใครฮู้ทั้งฮู้ว่าคนนั้นน่ะมันมาดีถมเทไป แล้วคุณมานั่งอยู่ทำไม ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปรีบไปไกลๆจากพวกกู เอ่ย วันนี้เป็นวันที่หวยออก จะออกเลขอะหยังเลขหยัง มันแล้วแต่แต่สื่อสารจะออกไง เอ่ย พวกคุณไม่เกี่ยวที่จะมาข้องเกี่ยวอะหยังกับพวกผมไงละเอ่ย จะบอกเฮ้อแบบเฉยๆ อยู่นิ่งๆเนอะอย่ามาข้องเกี่ยวนะมึง วันนี้เป็นวันดีพรุ่งนี้ก็เป็นวันดีมะรืนนี้ก็เป็นวันดี เพราะทุกวันเป็นวันดี ยันวันหวยออกที่ดีๆแล้วกันเนอะ มาทักทายแล้วครับ มาทักทายแล้ว บ่ได้หายไปไหน เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับบทเพลงทั่วไปของไทเมืองไงเอ่ย ไทเมืองมี มีหนังให้ดูอีกตามเคย คนไหนไม่รู้เล่นหนังติดตามติดชมแล้วกันเอ่ย ไทเมืองออกหนังนั่นเนอสูเนอ คอยติดตามติดชมไทเมืองออกหนังเรื่องอะหยังจ้าจ๋า อยากจะบอกว่าเขาเฮฮาปาร์ตี้มากมาย ไทเมืองเอาหนังออกแล้วเนอสูเนอ คอยติดตามติดชมอีกไม่ช้า และจะบอกให้ว่าสนุกเฮฮาปาร์ตี้กับไทเมืองตลอดไป วันนี้แค่นี้และแค่นี้ เพราะมีดีแค่นี้มาให้เห็น มากกว่านี้คงไม่มีแล้วใช่ไหมที่จะเป็น จะได้จะได้ผมก็บอกว่าผมบ่ยากเข็ญลำบากใจที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ ไอ้ยา วันนี้แค่นี้แค่นี้และแค่นี้ ไอ้ย ไปละ จะได้ก็ฮู้แล้วก็ไป หลับต่อ อู้แล้วก็ไปหลับแล้วนะ